เป็นเคล็ดลับเลยนะไม่เคยบอกใครนะครับ รู้เฉพาะในกลุ่มเราพอนะ โอ้สิ พวกรากขดพวกนี้ทำไงดีพี่ ตัดทิ้งครับมันติดลูกดกมันติดลูกเร็วมันโตเร็วแล้วก็นำมาวางไว้ในกระถางเลย เคล็ดไม่ลับปลูกมะนาวในกระถางอย่างไรให้ติดลูกไวที่สุดเนาะ นี่เด้อพี่น้อง ผมปลูกเข่งเบอร์6นะ ดู แค่นี้เองนะครับ ติดลูกเรียบร้อยแล้วดกมากด้วยเห็นไหมสมบูรณ์มากนะครับ นี่ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนี่เป็นมะนาว มะนาวจะได้จากการเสียบกิ่งตอนได้กิ่งไม่ใช่ กิ่งเสียบยอดเลยไอ้ชำยอดนะครับ มะนาวชำยอดนั่นเนี่ย ได้มาจากยอดเลย ทำการขยายพันธุ์เรื่อยๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วผมก็ทำการเด็ดยอดออก เด็ดยอดออกเพื่อทำให้น้องแตกแขนงออกมา เนาะมันจะมีกิ่งกระโดงอันนึง แบบนี้แล้วขึ้นมาก็เป็นแขนงสองแขนง ผมก็ทำการเด็ดยอดออกเพื่อให้น้องแตกมาอีกแขนงหนึ่งเนาะมันก็จะเป็นทรงพุ่มประมาณนี้นะครับ มา วัสดุในการทำแค่นี้เองนี่ มาเรามาเริ่มทำกันเลยอันดับแรกครับผมจะทำการเอาดินก่อน ดินก็เป็นดินปกติแหละ ทำการผสม เพื่อเป็นวิธีการเรียกราก รู้จักไหมวิธีการเรียกราก <laughs> เดี๋ยวผมทำให้ดู ดินปกติแบบนี้นะผมก็จะมีส่วนผสมของตัวนี้ครับเป็นปุ๋ยคอกแค่นิดเดียว ตัวนี้จะปลูกให้ดูในเข่งเบอร์6ตัวนี้นะ กับมะนาวต้นนั้นนะครับ ปลูกอย่างไรให้มีลูกเร็วที่สุดเนาะ อันนี้เป็นการหลอกให้พืช เร่งราก เป็นการหลอกนะ ต่อไปตัวนี้เป็นเปลือกไข่นะครับ ใช้เปลือกไข่ประมาณสัก1กำมือ แบบนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตัวเปลือกไข่จะมีแคลเซียมเนาะ ตัวขี้วัวก็เป็นพวกไนโตรเจน เป็นตัวเรียกรากนะครับเปลือกไข่จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงเนาะอีกอย่างก็กันพวกมดแมลงด้วย แบบนี้นะครับ อันดับแรกผมจะทำการรองก้นหลุมด้วยเศษใบไม้นะ ใบไม้ก็ขอเป็นใบไม้ที่มันเปื่อยๆนิดนึงนะครับ เนี่ย ตัวต่อไปก็จะเป็นดินของเรา ดินที่เราทำการผสมเมื่อกี้แหละ เนี่ยสูตรดึงรากออกมาเลย นี่อันนี้ ยังไม่หมดนะ มาดูทีเด็ดว่าผมจะต้องทำอะไรบ้าง มาดูนะ มะนาวจะติดลูกเร็วให้เราก็คือดินในกระถางต้องสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีออกซิเจนมีธาตุมีอากาศเข้าไปด้วยผมใช้เป็นต้นกล้วย แบบนี้ หนึ่งต้น นี่ พอเราได้มาแล้วใช่ไหม ต้นกล้วยเราจะไปเอาไปฝังในดินนะ แล้วให้น้องโผล่ออกมาด้วยข้างบน แบบนี้นะ ฝังไว้อย่างนี้ ฝังไว้อย่างนี้ ให้น้องโผล่มาด้วย นี่ต่อไปจะเป็นนี่ กิ่งพันธุ์มะนาวของเรา ที่เราทำการชำยอดออกมานะครับ ระยะเวลาประมาณ3 เดือน ก็จะโตนี่เลยนะครับ ทำการเทออกมาเลยมาดูซิรากน้องมันจะสมบูรณ์ขนาดไหน ผมว่ามันสมบูรณ์นะ โอ้ดูสิ รากโอ้โห รากขดหมดแล้ว เนี่ย พอเวลาเราจะปลูกทีเนี้ยมันจะง่ายมันจะโตเร็วนะครับพวกรากขดพวกนี้ทำไงดีพี่ตัดทิ้งครับ ตัดทิ้งหมดเลยรากขด ตัดทิ้งขดตัดทิ้ง ก็ได้ประมาณนี้ รากเขา เห็นไหม แล้วก็นำมาวางไว้ในกระถางเลย แล้วตรงนี้มีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลยครับดินอย่างเดียวเนาะ ดินอย่างเดียวนะผมจะใช้ดินอย่างเดียวนะผมไม่ได้ใช้อะไรนะ ดินอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเพิ่ม มันจะมียอด มันจะ คือมันไม่ออกลูกอ่ะ มันจะออกแต่ใบ เอาปุ๋ยแค่นี้พอนะครับ นี่แบบนี้ สำหรับใครที่ปลูกมะนาวสายพันธุ์ดูใบนะหรือไม่ใช่มะนาวสายพันธุ์ดูลูกนะให้ทำวิธีการนี้นะครับ นี่แบบนี้ เห็นไหมเพียงเท่านี้นะครับ นี่เสร็จแล้ว ต่อไปทำการรดน้ำ รอบแรกนี้รดน้ำไปให้ชุ่มเลยนะครับให้ดินไปกอดกับราก เนาะ นี่แบบนี้ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่ผมปลูกมะนาว แล้วมันติดลูกดกมันติดลูกเร็วมันโตเร็วนะ เป็นอีกเคล็ดลับเลยนะไม่เคยบอกใครนะครับ รู้เฉพาะในกลุ่มเราพอนะนี่ ปลูกในกระถางเบอร์เดียวกันนะครับรอดูนะครับไม่เกิน2 เดือน ติดดอกแน่นอน เนี่ยเห็นไหม วิธีการ ผมค่อยๆเผยมาทีละอย่างทีละอย่างนะ <laughs> นะครับถ้าคิดวันนี้คือถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ของผมมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้เพื่อนสมาชิกในกลุ่มของเรานะครับเผื่อใครอยากจะปลูกมะนาวพันธุ์กินลูกของเขาบ้าง ไม่ได้สักทีมีแต่พันธุ์ดูใบเนาะ <laughs> มะนาววิธีการนี้ไปลองทำดูนะครับ ได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันด้วยนะ หรือเพื่อนทำวิธีไหนลองคอมเมนต์มาดูนะครับเผื่ออาจจะบางที่อาจจะทำไม่ได้บางที่อาจจะทำได้เนาะ เอาแล้วมาเจอกันใหม่วันนี้นะครับวันนี้ขอต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ มาดูกันว่าพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปอะไรให้ดูเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ